สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุดารัตน์ชัยเพียรเจริญกิจนะคะ อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข และศัลยแพทย์สาขาศัลยศาสตร์มะเร็งวิทยานะคะ วันนี้หมอจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาทราบกันก่อน จริงๆแล้วว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มะเร็งเต้านมจัดว่าเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยแล้วก็ผู้หญิงทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะต้องระวังไว้ ในช่วงนี้ที่ทุกคนกำลังอยู่บ้านว่างๆ ระหว่างที่กำลังเก็บตัวอยู่ เพื่อป้องกันโรคโควิด อยากให้ทุกคนนะคะ ลองทำการตรวจเต้านมด้วยตัวเองดูนะคะ ทีนี้หมอจะมาบอกก่อนว่า กลุ่มเสี่ยงของเรามีใครบ้างนะคะ กลุ่มเสี่ยงจริงๆแล้วก็คือผู้หญิงทุกคนค่ะ ตั้งแต่ เราเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมแล้วนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้ว ความเสี่ยงก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มมีการตรวจเต้านม ก็คือเมื่อเราเริ่มมีเต้านมนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นเลยก็สามารถตรวจเต้านมได้ด้วยตัวเองนะคะ หลังจากนั้นพอช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการตรวจเต้านมก็คือในช่วงที่ประจำเดือนหมดแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ จะเป็นช่วงระยะที่เต้านมเนี่ยไม่มีฮอร์โมนเพศมากระตุ้นทำให้เนื้อเต้านมเนี่ยอ่อนนุ่มแล้วก็สามารถที่จะคลำได้ง่าย ตอนนี้เรามารู้กันว่าวิธีการตรวจเต้านมเนี่ยค่ะมีวิธีอะไรบ้างนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ เรามีมือแล้วก็มีเต้านมของเราเอง เราสามารถที่จะตรวจเต้านมของเราเองได้นะคะ วิธีที่สองก็คือการตรวจโดยการใช้แพทย์นะคะ หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนตรวจเต้านมให้เรา วิธีนี้หมอก็แนะนำให้ตรวจนะคะ ให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยได้มารับการตรวจเต้านมโดยแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ สามก็คือวิธีการตรวจเต้านมโดยการใช้เครื่องมือต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังต่อๆไปนะคะ ทีนี้มาวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีที่หนึ่งการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง แนะนำไปแล้วว่าควรจะตรวจในช่วง เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากที่ประจำเดือนหมดแล้วนะคะ เพื่อเนื้อเต้านมเนี่ยจะได้ตรวจแล้วก็คลำได้ง่าย วิธีที่เราจะตรวจก็คือเราไปยืนอยู่ที่หน้ากระจกนะคะ แล้วก็ดูรูปทรง วิธีที่หนึ่งก็คือวิธีการดูนะคะ ดูว่าเต้านมของเรามีการผิดรูปตรงไหนหรือเปล่านะคะ มีการหดดึงรั้งของผิวหนัง มีรอยแดง หรือว่ามีผื่นแดงขึ้นที่ตรงบริเวณเต้านมหรือเปล่านะคะ ค่อยๆยกมือขึ้นที่หน้ากระจกช้าๆนะคะ เพื่อดูว่าการยกตัวของเต้านมเนี่ยมันมีส่วนไหนที่โดนดึงรั้งมีรอยบุ๋มไหมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณของความผิดปกตินะคะ วิธีที่สองก็คือการดูแล้วก็มาเป็นการคลำนะคะ วิธีการคลำเนี่ยเราจะใช้วิธีง่ายๆก็คือเราจะใช้ปลายนิ้วสัมผัสสามนิ้วนะคะ ก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะคะ เราค่อยๆคลำไปที่บริเวณเต้านม คลำไปให้ทั่วนะคะ อาจจะคลำเป็นรูปก้นหอยก็คือวนเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปประกอบให้ดูนะคะ หรือว่าคลำจากบนลงล่างก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องคลำให้ทั่วเต้านมนะคะ อย่าลืมบริเวณที่เรามักจะไม่ได้ทำการตรวจก็คือตรงบริเวณลานนมแล้วก็หัวนม อันนี้อาจจะต้องกดดูเบาๆว่ามันมีน้ำหรือว่ามีเลือดหรือว่ามีลักษณะของสารคัดหลั่งอะไรที่ออกมาจากหัวนมด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ ลักษณะของเต้านมหัวนมมีการผิดรูปบุ๋มผิวหนังเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่อันตรายทั้งหมดนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เรามักจะลืมคลำกันก็คือการคลำบริเวณรักแร้นะคะ เราอาจจะต้องคลำลงไปลึก แล้วก็คลำดูนิดนึงว่ามันมีตุ่มมีก้อนอะไรที่คลำได้หรือเปล่า ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนของต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือรักแร้ตรงบริเวณไหปลาร้า อันนี้เราจะคลำดูเบาๆว่ามีก้อนปูดนูนอะไรขึ้นมาหรือเปล่า ในส่วนนี้อาจจะคลำยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่แน่ใจสงสัย แนะนำว่าให้มาให้คุณหมอคลำจะดีกว่านะคะ ส่วนการตรวจโดยแพทย์ก็คือโดยมากเนี่ยเราจะแนะนำให้ตรวจกับศัลยแพทย์หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตรวจเต้านมนะคะ อย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้งนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงตั้งแต่วัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป อันนี้แนะนำอย่างยิ่งนะคะ ส่วนการตรวจอันสุดท้ายคือการตรวจด้วยเครื่องมือนะคะ ก็คือการตรวจด้วยวิธีการทำแมมโมแกรมและหรือการทำอัลตราซาวด์เต้านมนะคะ การตรวจด้วยเครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะใช้แล้วก็จะช่วยในการวินิจฉัยโรคได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น วิธีการสองอย่างนี้ต่างกันยังไง การตรวจด้วยแมมโมแกรมก็คือการดูลักษณะความผิดปกติของหินปูนที่อยู่ในเนื้อเต้านมนะคะ ส่วนการตรวจด้วยอัลตราซาวด์ก็คือการตรวจเพื่อที่เราจะดูลักษณะความผิดปกติของเนื้อเต้านม โดยมากเนี่ยเรามักจะใช้ดูเกี่ยวกับพวกก้อนหรือว่าถุงน้ำหรือว่าซิสเนี่ยคือสิ่งเดียวกันนะคะ เพื่อดูว่ามีลักษณะผิดปกติในเนื้อเต้านมด้วยหรือเปล่า วิธีทั้งสองอย่างนี้ถ้าเกิดเอามาใช้ร่วมกันเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคแล้วก็เพิ่มการตรวจค้นเจอมะเร็งเต้านมได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้ทุกคนอย่าลืมที่จะตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ สัญญาณเตือนอันตรายของการเจอมะเร็งเต้านมก็คือ หนึ่ง เจอว่ามีก้อนผิดปกติที่เต้านม สอง ก็คือดูแล้วลักษณะผิวหนังหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของรูปทรงของเต้านมไปในแบบที่เราไม่เคยพบมาก่อนนะคะ สาม อาจจะเจอลักษณะรอยบุ๋มรอยแดง พังผืดดึงรั้งที่เต้านมนะคะ หรือคลำเจอก้อนที่รักแร้ อันนี้คือสัญญาณเตือนที่อันตรายนะคะ อ้อ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามีน้ำหรือมีสารคัดหลั่งออกจากหัวนม อย่าลืมกดดูที่ลานนมเบาๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในวันนี้ก็คือจะมาฝากวิธีการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ ถ้ามีใครมีความสงสัย อย่าลืมที่จะนัดเจอแพทย์ แล้วก็เข้ามาตรวจเต้านมด้วยเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ